สวัสดีครับ สวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมอ่าก็จะพามาไล่รถนะครับผม ซึ่งผมได้ทำการสั่งสเตอร์มาแล้วนะครับผม ผมจะไล่รถตั้งแต่เบอร์ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับผม ซึ่งที่ติดรถอยู่ตอนนี้เป็นเบอร์ สามสิบสอง นะครับผม ซึ่งสเตอร์น่าจะอยู่ที่ สิบสี่ นะครับผม อ่ะผมได้สั่งของมาแล้วนะครับ นะครับ ก็คือเบอร์ สามสิบ สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบสี่ นะครับผม ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมนะครับ ยังไม่ไม่ได้ลองดูนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับใครที่ต้องการไล่รถนะครับผม ครับสำหรับการไล่รถครั้งนี้นะครับผมก็คือใส่เสร็จปุ๊บจะพาไปลอง top speed นะครับ พร้อมดูว่าแต่ละเกียร์ทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ โดยจะเอาให้ตัดทุกเกียร์เลยนะครับผม ครับถ้ายังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับมาลองดูว่ามันจะตรงไหมนะครับ ตัวนี้เป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมอ่าลองดู ผมก็ยังไม่ลองเหมือนกันนะครับ เพิ่งลองเหมือนกัน โอเค ตรงเป๊ะนะครับผมครับหลังจากเปลี่ยนสเตอร์นะครับผม ก็จะพาไปดู top speed นะครับในลำดับถัดไป แต่ก่อนอื่นก็มาดูรถคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมภายนอกก็จะมีนะครับ วงล้อขอบสิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ นะครับผม ยางหน้า สองร้อย ยางหลัง สองสองห้า นะครับ ก็มีโหลดโช้คหน้าหนึ่งนิ้ว โช้คหลังใส่ตัวเยื้องนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับผมก็ใส่แคมตัวหนึ่งนะครับผม และตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสเตอร์เบอร์สามสิบนะครับ ครับ ก็จะพามาดูสเตอร์นะครับผม สเตอร์ก็เปลี่ยนเป็นสามสิบเรียบร้อยนะครับ ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมโฟกัสให้ดู สี่สองศูนย์ขีดสามสิบ ที นะครับผม เบอร์สามสิบ ป้าเดี๋ยวพาไปดู top speed นะครับ พร้อมความเร็วของแต่ละเกียร์ที่ทำได้นะครับผม ไปดูกัน ก็จะพามาดู top speed นะครับผม หลังจากใส่สเตอร์เป็น สิบสี่ สามสิบ แล้วอัตราเร่งของแต่ละเกียร์แล้วก็ top speed จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นการวิ่งระยะทางสั้นๆนะครับผม จะไม่ได้วิ่งยาวมากเพราะว่ารถมันเยอะนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมเดินทางนะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับสเตอร์ สิบสี่ สามสิบ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ มีรถก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครคิดว่าเหมาะกับความต้องการของตัวเองก็สามารถเลือกใส่เบอร์นี้ได้นะครับผม ต่อไปไปดูอ่าเบอร์ สิบสี่ สามสิบสาม กันนะครับผม ว่าจะทำความเอ่ออัตราเร่งแล้วก็ความเร็วได้ดีแค่ไหนนะครับผม ไปดูตอนเปลี่ยนเสร็จเลยนะครับ ครับแล้วก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเบอร์สามสิบสามนะครับ เห็นไหมเนาะเดี๋ยวผม เปิดไฟฉายนะครับ ใส่เกียร์ไว้ด้วย โอเค นี่นะครับ สี่สองศูนย์ทับ อา ขีดสามสาม ที นะครับ ไปลองรถกันเลย
ครับ มาเริ่มที่จุดเดิมเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสเตอร์เบอร์สามสิบสามนะครับ สิบสี่ สามสิบสาม มาดูกันว่า top speed อ่า มาดูกันว่าอัตราเร่งนะครับผม แล้วก็ความเร็ว จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในระยะทางสั้นๆนะครับ ไปเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบสามก็จะประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้รถเยอะนะครับ วิ่งยาวๆไม่ได้ อ่าไปดูตอนเปลี่ยนสเตอร์สามสิบสี่เสร็จนะครับผม ไปเลย
แล้วนะครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์สามสิบสี่นะครับผม สี่สองศูนย์ทับสามสี่ ที นะครับ หรือขีดสามสี่ ที นะครับ ไปลองรถกันเลยครับ
มาเริ่มที่เก่านะครับผม ตอนนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม สเตอร์สิบสี่ สามสิบสี่นะครับผม มาดูกันว่า อัตราเร่งแล้วก็ความเร็วนะครับผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ในระยะทางสั้นๆครับผม ไปเลยนะครับ รถเยอะมาก นี่ก็พอประมาณนะครับผม แต่เมื่อกี้ เหมือน มันไม่สุดนะครับ เหมือนรอบมันตัดนะครับ ผมว่าสามสิบสี่น่าจะไม่ work นะครับผม ถ้านั่งขับน่าจะโอเค ยังไงเราไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับผม สำหรับถ้าใครถูกใจนะครับผม หรือว่าคิดว่ามีประโยชน์กับคุณนะครับผม ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับผม แล้วก็ใครที่ใช้รถรุ่นเดียวกับผมอยู่นะครับผม หรือต่างค่ายก็ได้นะครับผม ถ้าใครอยากมาอัปเดตข้อมูลรถของตัวเอง หรือ อยากมาติดตามข่าวสารวิธีการแต่งต่างๆเกี่ยวกับ Suzuki นะครับผม ก็สามารถไปถูกใจที่เพจนิยมชูเตอร์ ร้อยสิบห้า สแมัช ร้อยสิบห้า เลยนะครับผม ยังไงก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับหลังจากที่เราไปทดสอบนะครับผม ความเร็วต้นนะครับผมความเร็วกลางและความเร็วปลายนะครับของสเตอร์ทั้งสี่ชิ้นนะครับผมก็คือ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่นะครับผม อ๋อเขาทำอะไรเนี่ย เสียงดังจังเลยครับ ก็ จะเป็นแค่แนวทางนะครับผม เผื่อใครสำหรับอยากเอาไปไล่รถนะครับผม ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้นะครับผม ก็จะมีอีกหลายปัจจัยนะครับผมที่ให้ มันคลาดเคลื่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระยะทางนะครับผมอาจจะเท่ากันไม่เท่ากันนะครับผมเครื่องร้อนเครื่องเย็นนะครับผมมีผลนะครับผม แล้วก็ ช่วงนี้นะครับผมช่วงที่ผมถ่ายทำนะครับผม รถมันก็อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะ วิ่งยาวๆไม่ได้เหมือนกันทุกคลิปนะครับผม ถ้ายังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมย้ำเลยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผมถ้าใคร มีคำแนะนำยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นการสรุปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาสรุปนะครับผมเป็นตัวเลขให้ดูเลย ว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมใช้เวลาไปกี่วินาทีนะครับผม ไปดูกันเลยครับ
จากการไล่รถนะครับ วัดความเร็วจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สเตอร์ สิบสี่ทับสามสิบ ใช้เวลาประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ วินาที สเตอร์ สิบสี่ทับสามสิบสอง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด วินาที สเตอร์ สิบสี่ทับสามสิบสาม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วินาที และสุดท้ายครับ สเตอร์ สิบสี่ทับสามสิบสี่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง วินาทีนะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็จะวัดแค่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าระยะทางยาวๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอันไหนที่ทำความเร็วได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเรื่องเวลาดีที่สุดก็คือ สิบสี่ทับสามสิบสี่ นะครับผม หากใครสนใจยังไงก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ